Let's go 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 go.
โอเค สวัสดีครับ ผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าบรรยากาศรอบข้างที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำอะไรนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าจริงๆในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ซึ่งวันนี้จะตรงกับวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่า สาม วันนะครับก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนนี้นะครับผมทำสัมมนากับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในทีมนะครับที่เขาเข้ามาช่วย support นะครับซึ่งสัมมนานี้นะมีชื่อว่า Master Your Life Drive Your Goal ซึ่งบอกเลยครับว่าวันนี้คือวันที่สองนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับและสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะบอกคือมันแม้ผมจะขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์เพื่อที่จะสอนนะครับแต่ว่ามันเป็นสัมมนาที่ทำให้ผมได้เรียนรู้เยอะมากๆนะครับซึ่งสัมมนารอบนี้เนี่ยเราจัดแบบ virtual seminar เนี่ยออกไหมแม้มันจะเป็น virtual seminar แบบครั้งแรกนะครับเราต้องลงทุนอุปกรณ์เยอะมากๆเราไม่รู้หลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากๆนะแต่สิ่งที่สำคัญคือเราพยายามทำให้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจำได้ครับมันมีคลิปบางคลิปที่ผมได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายนึกออกไหมซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมได้เน้นย้ำในคลิปคลิปนั้นนะว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะให้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันสำเร็จอยากจะให้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆครับ process ที่สำคัญอย่างมากนะนั่นคือคุณจะต้องทำตามเป้าหมายของคุณผ่านกระบวนการที่แบบเรียกว่าไงตาม ที เอฟ เอ ที่ผมเคยพูดไปเนาะซึ่ง ที เอฟ เอ ที่ผมได้พูดไปตอนนั้นเนี่ยคือ keyword ที่มันสำคัญจริงๆคือคุณต้อง think คุณต้อง feel และคุณต้อง action มันจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ใช้กระบวนการนี้ในการสอนให้กับผู้เข้าสัมมนาด้วยเช่นเดียวกันหลายๆคนเนี่ยได้รับพลังงานอย่างมากเลยแล้วอย่างตอนนี้ถ้าผมไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ยินเสียงปรบมือหรือเปล่าซึ่งเสียงปรบมือที่เกิดขึ้นมันเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากในห้องส่งนึกออกไหมแล้วเราถ่ายทอดกันสดๆนะครับเป็น virtual seminar ไปทางบ้านแบบเขาเรียนที่ไหนก็ได้ซึ่งจริงๆคือสัมมนานี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น virtual seminar เดิมเราแบบกังวลมากเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงครับแล้วผลตอบรับถือว่าดีมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันโอเคครับมันอาจจะมีบางส่วนที่เรียกได้ว่ากิจกรรมบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำสถานการณ์ให้มันเกิดขึ้นนะสถานการณ์จริงแต่เราพยายามส่งมันให้มันแบบเหมือนจริงหรือเสมือนจริงให้ได้มากที่สุดและทำให้ผู้เข้าสัมมนาเนี่ยได้คุณค่ามากที่สุดซึ่งที่ตะกี้ผมพูดถึง Think Feel Action เนี่ยคือเช่นเดียวกันครับเวลาที่คุณจะตั้งเป้าหมายอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่ชื่อว่าตั้งเป้าหมายปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ คือพอคุณอยากจะได้ในสิ่งสิ่งที่แบบคุณตั้งเป้าหมายขึ้นมาจริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องคิดนึกออกไหมแต่เวลาที่คุณจะคิดเนี่ยคุณต้องมาจากหัวใจว่าไอ้สิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆเหมือนอย่างที่พวกผมนะครับในทีมงาน Money Six Pack เราทำกันครับก็คือเราอยากได้เป้าหมายนี้อยากทำ virtual seminar นี้ให้มันเกิดขึ้นให้สำเร็จให้ได้อยากส่งมอบคุณค่าให้กับผู้เข้าสัมมนาที่เขาเรียนทางบ้านหรือว่าเรียนที่ไหนก็ตามให้แบบเขาได้คุณค่าให้ได้มากที่สุดแล้ว พอเราสัมผัสได้ครับว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นได้เขาจะได้ผลลัพธ์จริงๆเขาจะได้ประสบการณ์ที่แบบมันยอดเยี่ยมมากๆแล้วเราเชื่อมั่นมากๆครับว่า feel ที่เรารู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงมันเป็นไปได้จริงแล้วในที่สุดครับนี่วันที่สองเราทำมันได้ดีมากๆเมื่อวานคือวันแรกเนี่ยมันอาจจะแบบมีตะกุกตะกักเพราะว่าเราไม่เคยทำเนอะไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบที่เกี่ยวกับสตูดิโอเกี่ยวกับเรื่องของ อินเทอร์เน็ตทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าการลงทะเบียนเข้างานนะครับหลายอย่างตะกุกตะกักจริงๆแต่วันนี้ทุกอย่างมัน smooth และราบรื่นขึ้นมากๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วผมอยากบอกครับถ้าคุณใช้กระบวนการอย่างที่ผมบอกครับคือ think feel action ตอนที่คุณ action เนี่ยเวลาตอนที่คุณสร้างเป้าหมายขึ้นมาเนี่ยคุณจะแค่เขียนเนื้อออกปะแต่ตอนนี้ครับถึงสถานการณ์จริงคุณก็ต้อง think feel action ด้วย สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือตอน think feel action ที่เกิดขึ้นคุณ จำลองสถานการณ์ตอนแรกที่คุณแบบคิดขึ้นมาว่าคุณอยากได้อะไรคุณเขียนมันขึ้นมา ตอนเนี้ยคุณต้อง think feel action แต่ action ที่มันเกิดขึ้นมันเป็น action จากการที่คุณคิดรู้สึกได้แล้วก็เขียนมันขึ้นมาเนื้อออกไหมแต่ในตอนที่สถานการณ์จริงอย่างที่ผมกำลังเจออยู่คุณก็ต้อง think feel action ไปด้วยนะนั่นคือคุณคิดคุณรู้สึกได้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไปได้คุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้แล้วคุณก็ action จริงตามภาพที่แบบคุณต้องการจริงๆแล้วผมอยากบอกว่าถ้าคุณใช้สิ่งสิ่งนี้นะครับเอออาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับมีคนมาเทน้ำแข็งครับอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะบอกคือถ้าคุณ think feel action ตั้งแต่ตอนคุณวางแผนคุณ think feel action ตอนที่คุณทำมันจริงๆครับสุดท้ายแล้วคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่ยอมหยุดเป้าหมายของคุณครับหรือสิ่งที่คุณต้องการในปีสองพันยี่สิบเอ็ดยังไงก็เป็นไปได้ผมกล้าการันตีเพราะผมก็พิสูจน์ในสิ่งที่ผมได้แชร์และแบ่งปันคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันแล้วกระบวนการนี้ผมใช้มันมาโดยตลอดนะครับผมใช้มันโดยตลอดจริงๆดังนั้นครับจำไว้ครับอย่ายอมแพ้ครับและเดินไปข้างหน้าสุดท้ายและท้ายสุดฝากพวกเราทุกคนในที่นี้เอาไว้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับใครที่ชอบคลิปคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมเรียกได้ว่าผมทำสดกันเลยจริงๆยังอยู่ในบรรยากาศสัมมนาอยู่นะครับแต่แวบออกมานิดนึงเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านใต้ไปจนถึงกด subscribe บอกต่อๆกันให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลองเอาหลักการที่ผมพูดถึงนะครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับยังไงก็ตามไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปละกันนะจ๊ะสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเป็นท่าตกลงร่วมกันนะ พอมันไม่อยู่กับใครนะ ใครเป็นจอใหญ่ต้องเต้นนะโอเคเปล่า เขียน step ค่ะ
มา
โอ้ยสีเขียวสีมงคลแล้ว ท่าไหน ท่าไหน นี่เหรอ ดาวติ๊กต็อกก็มานะจ๊ะ อ่ะพี่น้อง เฮ้ยมีแต่คนใส่เสื้อแบบ ขโมยซีนมากพร้อมไปพร้อมแล้ว
เอ้ย อ้าวเฮ้ยมาอยู่ห้องด้วยนะ อ๋อมีพับมีพับ สุดยอดมากเลย